ในวันนี้นะครับเราก็ทำการตั้งเสาเพิ่มเติมนะครับที่ จะทำโรงจอดรถนะครับ ที่เราทำเสร็จไปแล้วก็คือหน้ากว้าง สิบห้า เมตรคูณสามสิบ เมตรนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่านี้เรามาทำการตั้งเสาอีกครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งเราจะได้ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ สิบห้าคูณยี่สิบ นะครับก็ไปชนกำแพงรั้วพอดีนะครับ อ่าอันนี้ก็คือตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไล่เชื่อมแข็งอยู่นะครับตอนนี้ ในวันนี้ก็อากาศร้อนนิดนึงนะครับแดดจัดมากวันนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับที่เรามุงหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือทำพื้นที่เป็นโรงจอดรถนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ เชื่อม งานต่างๆนะครับ